สู้ด้วยใจไปด้วยกัน สถานีวิทยุศึกษา FM เก้าสิบสอง MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้พิการต้นแบบ ที่พร้อมจะตีแผ่ความสำเร็จของชีวิต กับดิษฎาพันธ์ บุตรกุล และดอกเตอร์เอกชัยเจริญชัยมงคล
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันทางสถานีวิทยุศึกษา FM เก้าสิบสอง MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่าน ไปฟังเรื่องราวในแวดวงของคนพิการ กับดรเอกชัยเจริญชัยมงคลและผมดิษราพันธ์บุตรกุล ซึ่งเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ฟังครับ เมื่อวานนี้เราได้นำเสนอเรื่องราวของคุณสโรชากิตติสิริพันธ์หรือน้องพลอยกันไปแล้วนะครับ ถึงเรื่องราวประสบการณ์การใช้ชีวิตวัยเด็กแล้วก็เรื่องของการศึกษานะครับ วันนี้นะครับยังอยู่กับน้องพลอยสโรชาเช่นเคย เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันต่อนะครับว่าชีวิตหลังจากนี้ในรั้วมหาวิทยาลัยของน้องพลอย น้องพลอยต้องทำกิจกรรมอะไรบ้างในขณะที่เป็นบุคคลที่มีความบกพร่องทางการเห็น แล้วแนวคิดหรือความเป็นมาในการเริ่มต้นในการเขียนหนังสือจนได้รับรางวัลเกิดขึ้นได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องพลอยในรายการของเรานะครับน้องพลอยครับ หลังจากที่น้องพลอยผ่านช่วงชีวิตของวัยมัธยมศึกษามาแล้วนะครับ น้องพลอยจะต้องเตรียมตัวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย น้องพลอยเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ตอนที่พลอยอยู่ม ห้าค่ะพลอยก็เริ่มคิดว่าจะเข้าคณะอะไรดี เราก็ตอนนั้นเป็นช่วงที่พลอยเริ่มใช้คอมพิวเตอร์เป็นช่วงแรกๆนะคะก่อนหน้านั้นเวลาทำการบ้านต่างๆพี่สาวพลอยจะเป็นคนคอยเขียนให้
ครับ
ทีนี้พี่สาวพลอยย้ายไปอยู่หอตอนที่เขาสอบเข้าปีหนึ่งได้เขาก็ไปอยู่ธรรมศาสตร์เหมือนคราวนี้พลอยก็เลยต้องเหมือนรับผิดชอบดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นก็ไปหัดใช้คอมพิวเตอร์พอหัดใช้คอมพิวเตอร์ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มมาคิดว่าอ่ะเรามีโอกาสเข้าถึงข้อมูลของมหาวิทยาลัยต่างๆด้วยตัวเองหลากหลายเพิ่มขึ้นเราจะค้นหาอะไร
อืม ครับ
ยังไงบ้างตอนนั้นก็มีการเลือกอยู่ในใจประมาณสี่อย่าง อย่างแรกเลยก็คือเป็นภาษาไทย เพราะว่าพลอยก็ค่อนข้างที่จะชอบเขียนกลอนมาตลอดตั้งแต่ตอนอยู่ประถมพอขึ้นมัธยมปลายก็คือเหมือนชอบลงประกวดกลอนสด
ครับ
ประกวดกลอนต่างๆที่โรงเรียนจัด
ครับ
แล้วก็ได้ผล สำเร็จออกมาค่อนข้างดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือก็มักจะได้รางวัล นอกจากภาษาไทยก็จะมีเรื่องของดนตรี เป็นอีกคณะหนึ่งที่สนใจ เพราะว่าพลอยก็เรียนเปียโนมาตั้งแต่อยู่ประมาณปสาม ก็เริ่มเรียนที่สยามกลการ แล้วมันก็จะมีการแสดงการแข่งขันการสอบมาเรื่อยๆ ก็คิดว่าถ้าเกิดเรา เรียนต่อทางด้านนี้มันก็น่าจะสอบติดนะ นี่คือสิ่งที่คิดตอนนั้น อีกส่วนหนึ่งก็คือวิชาแนวปรัชญาแล้วก็จิตวิทยาค่ะ ที่สนใจตอนนั้น เพราะว่าพี่สาวก็เล่าให้พลอยฟัง ก่อนที่เขาจะไปปีหนึ่งเขาก็จะไปค่ายเตรียมความพร้อมเข้ามหาวิทยาลัย เขาก็เล่าให้ฟังว่ามันมีคณะนี้มีสาขานี้ เราก็รู้สึกสนใจ เพราะว่าอยากจะรู้ว่าสิ่งที่ เพื่อนๆในห้องทำมันมีพื้นฐานมาจากอะไรอยากจะเข้าใจ คนอื่นๆเพิ่มมากขึ้นในห้องเรียน แต่ว่าถ้าพูดถึงปรัชญากับจิตวิทยารู้สึกว่าเราไม่มีพื้นฐานอะไรเลย มันไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นเตรียมสอบยังไง เพราะว่าในมัธยมมันก็ไม่มีวิชาแนวเนี้ยโดยตรง ก็มามองถึงดนตรีกับภาษาบ้าง เออ ก็คือภาษาไทย ดนตรีก็คิดว่าดูแล้วมัน เอาคะแนนไม่ได้สูงมาก ก็ดูของบ้านสมเด็จคะแนนก็ไม่ได้สูงพอที่จะเข้าได้ งั้นก็เอาไว้ก่อนละกัน เหมือนพลอยก็มานั่งดูมีภาษาไทย แล้วอย่างที่พลอยบอกว่าพลอยก็ค่อยๆหาข้อมูล เราไปเจอว่าที่จุฬามีทุนให้สำหรับคนที่สนใจเรียนด้านนี้โดยตรง แล้วพลอยก็เหมือนชอบวรรณกรรมอยู่แล้วอะค่ะ ชอบอ่านหนังสือ ชอบฟังพ่ออ่านหนังสือ ก็เลยคิดว่าเราเข้าคณะอักษรมันก็จะดีนะ ก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้มีโอกาสอ่านหนังสือเพิ่มขึ้นด้วย หลังจากนั้นก็พยายามมุ่งที่จะเตรียมตัวสอบเข้าคณะเป็นหลัก อันอื่นก็คือเหมือนเป็นแผนสำรองไปแบบจิตวิทยาหรือว่าดนตรี อันนี้คือในตอนนั้น
ครับ
ค่ะ ทีนี้พอตั้งใจว่าจะเข้าคณะนี้เป็นหลักแล้วนะคะ ก็มานั่งดูว่ามันต้องใช้อะไรบ้างในการสอบใช้คะแนนส่วนไหนบ้าง เราก็ค่อยๆเตรียมตัวตามนั้นนะคะ ก็คือวางแผนว่าต้องใช้เกียรติบัตรกี่ใบเกรดของเราน่าจะถึงไหม ก็ค่อยๆวางแผน แล้วก็ใช้คะแนนภาษาอังกฤษเท่าไหร่ ก็โชคดีที่ว่า พลอยใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยเราช่วยพลอยได้เยอะมากค่ะ ในตอนนั้นช่วยเราหาข้อมูลเกี่ยวกับการเรียน ช่วยเราเตรียมสอบ มันจะมีเว็บไซต์หนึ่ง แต่ว่ามันจะมีข้อสอบ Entrance นะคะ ของหลายๆปีเลยรวมอยู่ในเว็บนี้
ครับ
แล้วก็เวลาเราทำ คือมันสามารถติ๊กเลือกคำตอบได้ แล้วก็รวมคะแนนออกมาให้เราดูได้เลยว่าเราได้กี่คะแนน พลอยก็ทำข้อสอบ Entrance ภาษาไทยอะเยอะมาก ตอนที่จะสอบเข้าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ภาษาอังกฤษก็เหมือนโหลดไฟล์เตรียมสอบ ซี ยู เทป มานั่งดู
ครับ
แล้วก็อาจจะมีส่วนที่ต้องใช้เกียรติบัตรการประกวดกลอนหรือประกวดเรียงความอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับภาษาไทยที่ไม่ใช่ในโรงเรียนนะคะก่อนหน้านี้พลอยประกวดอะไรต่างๆก็จริงแต่มันเป็นการประกวดที่โรงเรียนจัดแต่ว่าเกียรติบัตรที่เขาต้องการใช้เพื่อที่จะสอบเข้าคณะอักษรเอกภาษาไทยเขาอยากได้เกียรติบัตรที่เป็นระดับประเทศค่ะพลอยก็เลยเริ่มใช้คอมพิวเตอร์ search ในอินเทอร์เน็ตหาว่ามันมีการประกวดอะไรบ้างที่ไหนไหมแล้วก็ส่งส่งไป
ครับ
เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเหมือนได้หาข้อมูลเกี่ยวกับการประกวดข้างนอกเยอะขึ้นด้วยค่ะ
ครับ
พลอยครับ คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นคณะในฝันของพลอยไหมครับ
ใช่เลยค่ะจริงๆเหมือนอย่างที่พลอยบอกว่าตอนมห้ามหกพลอยจะเล็งไว้หลายๆที่แต่ว่าในระเบียนสะสมสมมติเราเปิดขึ้นมาดูถามว่าเราอยากเข้าคณะอะไรตอนมหนึ่งก็จะมีชื่อคณะอักษรศาสตร์อยู่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็คือว่า มันเป็นคณะที่ค่อนข้างเป็นที่รู้จักมาหลายสมัยแล้วก็ค่อนข้างมีชื่อก็เลยอาจจะทำให้มันติดหูเรามาตั้งแต่เด็ก
น้องพลอยครับ ความผิดปกติของเราที่เป็นบุคคลที่มีความบกพร่องทางการเห็น มีผลต่อการเข้าศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยไหมครับ
มีส่วนนะคะ คือมันก็ทำให้พลอยกังวลเหมือนกันว่าเราจะสอบติดไหม เราจะแข่งกับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ไหมในในประเทศ เพราะว่ามันก็เป็นการสอบชิงทุนด้วยอะค่ะในตอนนั้น
ครับ
อาจจะเป็นความกังวลกดดันตรงนี้มากกว่าที่ทำให้พลอยรู้สึกว่าก็ต้องเตรียมตัวให้เต็มที่พลอยก็พยายามทำข้อสอบเก่าๆหรือหาข้อมูลรีวิวว่าข้อสอบของการเข้าโครงการนี้มันเป็นยังไงบ้าง เขาจะถามอะไรบ้าง ก็พยายามหาหนังสือภาษาไทยมาอ่าน อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เราเตรียมตัวค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของวิธีการสอบว่าเราจะต้องใช้วิธีไหนในการสอบเข้าไป หมายถึงว่าต้องมีอักษรเบรลไหม หรือว่าเวลาเราจะสอบเขียนคำตอบทำยังไง พลอยก็ต้องคิดตรงส่วนนี้นะคะ แล้วก็พลอยก็ติดต่อไปที่
อืม
มหาวิทยาลัยว่าเราจะสอบนะ แล้วเราเป็นคนมองไม่เห็น เราสอบได้ด้วยวิธีนี้ก็บอกเขาไปค่ะ ตอนนั้นก็คือใช้คอมพิวเตอร์ของตัวเอง ยกคอมพิวเตอร์ไปตอนนั้นยังเป็น พี ซี อยู่นะคะ แล้วก็เขียนคำตอบใน Microsoft Word นะคะ ส่วนภาษาอังกฤษก็ใช้เป็นอักษรเบรล
ชีวิตจริงในรั้วมหาวิทยาลัยลำบากไหมครับ ตลอดเส้นทางจนได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
เพราะว่ามันก็เป็นความลำบากแบบที่เราเจอมาตั้งแต่ตอนมัธยมก็คือเรื่องของการพยายามเรียนให้ทัน เหมือนกันเลยกับตอนมัธยม เพราะว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็เรียนร่วมกับคนที่มองเห็นทั้งหมดนี้ค่ะ ทีนี้พอมันผ่านช่วงมัธยมมาแล้ว มันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความลำบากที่ใหม่ที่เราไม่คุ้นเคยอะคิดว่าก็ค่อยๆจัดการมันไป เราผ่านช่วงมัธยมมาได้ ช่วงมหาลัยก็คงน่าจะผ่านได้เหมือนกันในเรื่องของเอกสารต่างๆ แล้วก็มันเป็นความโชคดีของพลอยด้วยที่อาจารย์หลายๆคนในคณะในภาคก็เข้าใจ แล้วก็เพื่อนๆในเอกก็เข้าใจคือเขาก็รับรู้ว่ามีคน มองไม่เห็นหนึ่งคนเข้ามาเรียนร่วมกันกับเขานะเป็นเพื่อนของเขาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอกไทยเนี่ยมันเป็นเอกเล็กๆนะไม่มีคนอยู่ประมาณสักสิบกว่าคนเท่านั้นเองก็เลยเหมือน สนิทกันได้แล้วก็ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันได้ พลอยว่าพลอยก็รอดมาได้ด้วยความอบอุ่นของคณะอักษรนะพี่ทั้งกลุ่มรุ่นพี่กลุ่มเพื่อนๆแล้วก็กลุ่มอาจารย์แต่ถ้าจะมีความลำบากอีกส่วนหนึ่งก็คือ เหมือนมันเป็นจุดที่พลอยรู้สึกว่าเออเราเติบโตขึ้นอ่ะคือจะทำตัวเหมือนกับตอนมัธยมไม่ได้อย่างหนึ่งก็คือตรงที่ว่ามหาวิทยาลัยมันมีการเลือกเรียนวิชาต่างๆด้วยตัวเองมันไม่เหมือนกับมัธยมที่เขาจะจัดวิชามาให้แล้วเราก็ไปเรียนตามตารางนั้นอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือเหมือนเราเลือกได้ว่าเราอยากจะเรียนอะไรอยากจะทำกิจกรรมอะไรเข้าชมรมอะไร
ครับ
เราพอรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นโอกาสที่สำคัญนะที่เราจะได้ลองทำในสิ่งที่เราอยากทำพอขึ้นมหาวิทยาลัยพอก็เลยจากคนที่ติดเพื่อนอะเรากังวลว่าถ้าเกิดเราอยู่คนเดียวแล้วอะเออมันจะทำยังไงนะเราก็ตาบอดด้วยจะเดินทางไปยังไงไปคณะอื่นยังไงเราจะไปทำกิจกรรมเนี้ยถ้าเพื่อนในคณะที่เรารู้จักไม่ไปกับเราเราจะทำยังไงมันก็มีความกังวลนะคะเราก็เลยเหมือนมันก็ต้องเลือกวิชาที่เราอยากเรียนเรียกว่าความท้าทายอีกอย่างหนึ่งละกันในมหาวิทยาลัยอะที่เราจะต้อง ทำสิ่งที่เราอยากทำ ด้วยตัวเองเพิ่มมากขึ้นให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
น้องพลอยครับ ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยเองนะครับ จะต้องมีกิจกรรมเกิดขึ้นนะครับ ทั้งในรั้วมหาวิทยาลัย ทั้งภายนอกมหาวิทยาลัย กิจกรรมตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คือตอนเข้าปีหนึ่งค่ะมันก็จะมีรับน้องมีแนะนำชมรมต่างๆทีนี้พลอยตั้งต้นมาด้วยความรู้สึกว่ามหาวิทยาลัยมันจะต้องต่างจากมัธยมตรงที่เราจะต้องทำในสิ่งที่เรา อยากทำอ่ะจะไปทำตามเพื่อนทุกอย่างไม่ได้ไม่งั้นมันก็เสียโอกาสของการเข้ามหาวิทยาลัยมันก็เลยทำให้เรา เลือกที่จะ เรียนวิชาที่เราอยากเรียนแม้มันจะอยู่นอกคณะก็ตามเราก็ไปเข้าชมรมที่เราอยากเข้าถึงแม้ว่าเพื่อนในคณะเดียวกันน่ะเราจะยังไม่รู้เลยก็ตามว่าเออมันมีใครสนใจแบบเดียวกับเราบ้างอ่ะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พลอยลองไปสมัครเข้าชมรม ซี ยู Band เป็นชมรมดนตรีสากลของจุฬาบังเอิญว่าก็ออดิชั่นผ่านก็มีรุ่นพี่ที่เขาให้โอกาสเขาก็เห็นว่าเราน่าจะเล่นดนตรีเป็นวงร่วมกับพวกเขาได้อย่างเงี้ยค่ะก็เป็นโอกาสดีมากๆที่เหมือนกับพลอยก็ได้เล่นเปียโนต่อด้วยเพราะว่าหลังจากจบม
ครับ
หกพลอยเลิกเรียนเปียโนแล้วเพราะฉะนั้นพลอยจะได้เล่นเปียโนต่อเนี่ยก็จากตอนที่พลอยได้เข้า ซี ยู Band เนี่ยค่ะเราก็ได้เรียนทฤษฎีอะไรต่างๆเกี่ยวกับดนตรีเพิ่มขึ้นค่ะ
น้องพลอยครับ กลับมาที่ผลงานการเขียนหนังสือของน้องพลอยบ้างนะครับ มีที่มาที่ไปยังไงครับ กับการเริ่มเขียนหนังสือกว่าเด็กปิดตาจะโต แล้วก็กอไก่เดินทางนิทานระบายสี และได้รับรางวัลด้วย
เล่าถึงที่มาที่ไปก่อนละกันนะคะหนังสือเล่มแรกเนี่ยจนกว่าเด็กปิดตาจะโตเป็นเล่มที่ไม่ได้ตั้งต้นมาจากความรู้สึกว่าพลอยต้องการที่จะเขียนหนังสือค่ะมันตั้งต้นมาจากความรู้สึกว่าพลอยอยากจะเขียนบันทึกประจำวันให้ได้ทุกๆวันเท่านั้นเองคือ
ครับ ครับ ครับ
ตอนที่พลอยอยู่คณะอักษรศาสตร์ค่ะอยู่ปีสามพลอยเรียนวิชาเสวนาบรรณาธิการ และในวิชานี้ก็มีการบ้านที่ทุกคนจะต้องทำ คือเขียนบันทึกประจำวัน แล้วพลอยก็คิดว่าเพราะอะไรอาจารย์ถึงสั่งให้ทุกคนเขียนบันทึกประจำวันการเขียนบันทึกประจำวันมันสำคัญยังไงพลอยไม่มีทางรู้คำตอบได้นอกจากว่าพลอยจะลองเขียนมันทุกๆวันด้วยตัวเองแล้วก็ดูว่ามันจะพาเราไปสู่คำตอบไหนค่ะพลอยก็เลยตั้งใจว่าเราจะทำการบ้านชิ้นนี้ให้สำเร็จคือเขียนทุกๆวัน แล้วก็ส่งอาจารย์ในหนึ่งเทอมก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พลอยเขียนบันทึกประจำวันแบบต่อเนื่องทุกวันนะคะทีนี้ เหมือนพออาจารย์เห็นการบ้านที่พลอยเขียนที่เป็นบันทึกประจำวันในแต่ละวันแล้วอาจารย์ก็รู้สึกว่าเรื่องราวมันน่าสนใจเป็นมุมมองที่น่าจะรวบรวมมา ทำเป็นหนังสือได้อาจารย์ก็บอกว่าเขียนต่อไปนะอย่าหยุดเขียนมันสามารถรวมเป็นหนังสือได้เลยพอยังเขียนต่อไปเรื่อยๆจนพอเรียนจบเสวนาบรรณาธิการแล้วก็เรียนอีกวิชาหนึ่งกับอาจารย์ก็คือบรรณาธิการศึกษา
ครับ
ก็ยังเขียนบันทึก มาเรื่อยๆจนพลอยเรียนจบปริญญาตรีก็จะได้บันทึกที่หนามากๆแล้วบันทึกเนี้ยก็เลยเอามารวมเป็นเล่มจริงๆค่ะเป็นหนังสือเล่มแรกชื่อจนกว่าเด็กปิดตาจะโตเนี่ยแหละค่ะทีนี้พอมันมีบันทึกแล้วพอเราเรียนจบเข้าไปทำงานที่สำนักพิมพ์ผีเสื้อค่ะอาจารย์มกุฎอรฤดีนะคะเป็นอาจารย์ที่สอนวิชาเสวนาบรรณาธิการแล้วอาจารย์ก็เป็นบรรณาธิการบริหารของสำนักพิมพ์ผีเสื้อด้วยทีนี้พอพลอยเข้าไปทำงานที่สำนักพิมพ์ผีเสื้อเนื่องจากว่าพออาจารย์เห็นว่าพลอยสามารถเขียนบันทึก ประจำวันอย่างต่อเนื่องได้แล้วก็เขียนออกมาได้ ค่อนข้างดีก็คิดว่างั้นเราน่าจะ ให้คนตาบอดคนอื่นๆมาเขียนหนังสือเพิ่มขึ้นด้วยนะ
ครับ
น่าจะไม่ได้มีแค่พลอยคนเดียวที่เขียนหนังสือได้ดีน่าจะมีคนตาบอดคนอื่นๆอีกที่เขียนหนังสือได้ดีแล้วอาจารย์ก็เลยอยากจะชวนมาเขียนหนังสือ มันเลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตอนปีสี่ที่สำนักพิมพ์ผีเสื้อมูลนิธิวิชาหนังสือแล้วก็กรมส่งเสริมวัฒนธรรมร่วมกันทำโครงการที่ชื่อว่าฝึกฝนผู้ดวงตาพิการให้เขียนหนังสือขึ้นมาโครงการก็ชวนคนตาบอดมาเขียนหนังสือเบื้องต้นเนี่ยประมาณสักยี่สิบคนค่ะ
ครับ
แล้วก็ นอกจากเขียนหนังสือแล้ว เราก็ได้ทดลองทำส่วนอื่นเพิ่มเติมมาก็คือเรื่องของการวาดรูป ทีนี้พอพลอยเรียนจบพลอยก็เข้าไปทำงานที่สำนักพิมพ์ผีเสื้อเนี่ยเหมือนกับว่าพลอยก็เป็นหนูทดลองในการหัดวาดรูปด้วย
ครับ
ถ้าคนตาบอดจะหัดวาดรูปเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง มันจะเห็นเป็นรูปร่าง แบบเดียวกับคนทั่วไปไหม มันจะสำเร็จไหม ออกมาสวยงามไหม ปรากฏว่าเราก็ค่อยๆทดลองเรื่อยๆ แล้วก็เจอวิธีมันสามารถทำได้ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่อาจารย์มกุฎก็บอกกับพลอยว่า งั้นพลอยก็วาดรูปประกอบหนังสือจนกว่าเด็กปิดตาจะโตบันทึกของเธอเนี่ยทั้งหมดเลยละกัน เพราะฉะนั้นในบันทึกประจำวันในหนังสือจนกว่าเด็กปิดตาจะโตทุกๆบทอะค่ะ ก็จะมีภาพประกอบที่มาพร้อมกับ การหัดวาดรูปของพลอยในแต่ละบทด้วยนะคะ
ครับ
เท่ากับว่าไอ้หนังสือจนกว่าเด็กปิดตาจะโตเป็นหนังสือที่พลอยเริ่มเขียนบันทึกแล้วก็เริ่มหัดวาดรูป ก็คือกอไก่เดินทางนิทานระบายสีอะค่ะ ถัดจากเล่มแรกในช่วงที่พลอย เข้ามาทำงานที่สำนักพิมพ์ผีเสื้อแล้ว เราก็เล่มแรกออกไปละได้รับรางวัลค่ะ อาจารย์ก็คิดว่างั้นเล่มถัดไปพลอยจะเขียนอะไรดี อาจารย์ก็บอกว่าเราอ่ะมีพยัญชนะอักษรไทย ที่อยากจะให้เด็กๆได้จดจำได้ ได้คุ้นเคยกับพยัญชนะต่างๆเหล่านี้
ครับ
แล้วพลอยอ่ะก็ชอบเขียนกลอน เพราะฉะนั้นเราเอากลอนมาใช้ในการเขียน นิทาน โดยใช้ตัวพยัญชนะอักษรไทยมาเป็นตัวดำเนินเรื่องดีไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะทำให้เด็กคุ้นเคยกับพยัญชนะด้วยพลอยก็เลยเริ่มต้นลองเขียนเล่มนี้ ซึ่งตอนแรกมันก็มีการทดลองเขียนหลายๆแบบ เขียนแล้วก็ลบไป พอสมควร จนกระทั่งออกมาเป็นเล่มนี้ที่เป็นนิทานกลอน ของกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ ก็จะได้นิทานจำนวน สี่สิบสี่ เรื่อง เท่ากับพยัญชนะ สี่สิบสี่ ตัว แล้วก็แต่ละเรื่องก็จะมีสัมผัสร้อยถึงกันตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูก แล้วก็ถ้ามีคนสังเกตเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวฮอนกฮูกก็จะส่งสัมผัสไปที่กลอน บทแรกของกอไก่ด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเล่มที่สอง ซึ่งจริงๆเล่มนี้เราตั้งใจที่จะเขียนให้เด็กเล็กกว่านี้ พอเขียนออกมาแล้วอาจจะด้วยคำศัพท์ที่อาจจะค่อนข้างโตขึ้นมานิดนึง เล่มนี้มันจะได้รับรางวัลบทร้อยกลองสำหรับเด็กอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีนะคะ ก็จะเป็นเด็กโตขึ้นมาหน่อย จริงๆเราก็มีอีกเล่มนึงด้วยค่ะ เพิ่งออก มาเมื่อประมาณสัก สองสาม ปีที่แล้วนะคะ ชื่อว่าเห็นเป็นบันทึกประจำวันของพลอยเหมือนกัน แล้วก็เป็นการวาดรูปประกอบด้วยตัวพลอยเองเหมือนกันค่ะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นบันทึกตอนที่พลอยเข้ามาทำงานที่สำนักพิมพ์ผีเสื้อ
ครับ
แล้วก็เป็นรูปประกอบที่พลอยหัดหลังจากเล่มแรกนะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะรายละเอียดต่างๆ ก็อาจจะ ต่างจากเล่มเดิมเหมือนกัน
รู้สึกยังไงบ้างครับ เมื่อได้รับรางวัลของการเขียนหนังสือครั้งนี้อะครับ
รู้สึกประหลาดใจค่ะ เหมือนเราไม่เชื่อว่าสิ่งที่เราทำมันจะออกมาโอเค เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็แค่สนุกกับมันก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ดีใจที่มีคนเห็นนะคะ ว่ามันเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็มีประโยชน์ มีคุณค่ากับแต่ละคน คือจริงๆกอไก่เดินทางนิทานระบายสีมันก็อ่านได้หลายๆคนไม่ใช่แค่เด็กอย่างเดียวอะค่ะ เพราะรู้สึกว่าผู้ใหญ่ก็อ่านได้
ครับ
แล้วก็มันเป็นความอุ่นใจความดีใจมากกว่าค่ะ เพราะว่ามันมีหลายๆครั้งที่มีคนส่งข้อความมาว่าเหมือนเขาได้อ่านหนังสือจนกว่าเด็กปิดตาจะโตเล่มเนี้ยเราเขารู้สึกว่าเขาได้กำลังใจหรือว่าเห็นมุมมองใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นพลอยก็รู้สึกดีใจที่สิ่งที่เราทำมันเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆบ้างเนี่ยค่ะ
น้องพลอยครับ น้องพลอยไม่ชอบเรื่องของการออกกำลังกายครับ แต่ว่าวันหนึ่งน้องพลอยกลายเป็นนักวิ่งขึ้นมานะครับ อยากจะให้น้องพลอยนะครับ เล่าประสบการณ์ดีๆให้เราฟังนะครับ ว่ารู้สึกยังไงบ้างครับ
คือเรื่องวิ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะ คืออย่างตัวพลอยเองเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะให้ความสำคัญกับการวิ่งหรือการออกกำลังกายค่ะ จนกระทั่งพี่สาวพลอยไปวิ่ง แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่มันทำรวมกันเป็นกลุ่มได้หลายๆคน แล้วมันก็สนุกดี เหมือนเราไปรอรับพี่สาวอะในวันที่เขาลงงานวิ่งงานแรก แล้วเรารู้สึกว่ามันก็ชวนพี่สาวมาชวนพ่อมาวิ่งด้วยกันก็ได้นี่นะแล้วช่วงนั้นมันก็จะมีโครงการวิ่งด้วยกันเพิ่งจะเริ่มต้น แล้วก็พอเรามีความคิดว่าชวนพ่อมาวิ่งด้วยกันกับเราสิ แล้วพี่สาวเราก็วิ่งเหมือนกัน งั้นเราก็ชวนพี่เราพาเราวิ่งด้วยอย่างเงี้ยมันก็คงจะเป็นสิ่งที่สนุกดีวิ่งด้วยกันเป็นครอบครัว ก็เลยชวนพี่ไปซื้อรองเท้าวิ่งค่ะ ก็ซื้อรองเท้าวิ่งมา ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้รวมตัวไปเริ่มวิ่งเนี่ยนะคะ จริงๆตอนวิ่งมีช่วงหนึ่งที่เจ็บเข่า
ครับ
แล้วก็เหมือนหยุดไปประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ พอหายแล้วก็ด้วยความที่เสียดายค่ารองเท้า เพราะว่ามันซื้อไปแล้ว ก็เลยยังชวนพี่กับพ่อมาวิ่งอยู่เรื่อยๆ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะพลอยก็ได้รู้จักกับเพื่อนที่อยู่ในโครงการวิ่งด้วยกันค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสชวนกันไปซ้อมวิ่งบ่อยขึ้น จนกระทั่งเราเห็นความสุข เรารู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ได้ทำด้วยกันพร้อมๆกันกับเพื่อนเป็นแก๊งใหญ่ๆได้ แล้วก็เราเพิ่งรู้สึกว่าการวิ่งมันเป็นกิจกรรมที่เคลื่อนไหวก็จริงอะค่ะ แต่ว่ามันมีความสงบ แล้วมันก็มีความสุขอยู่ในนั้น เวลาที่เราวิ่งไปกับเพื่อนหรือพี่ของเราหรือพ่อของเรา มันสามารถที่จะชวนกันดู สิ่งรอบข้างได้ว่าเออเขาบอกเราได้ว่ารอบข้างมันมีอะไรมันสามารถที่จะวิ่งไปแล้วก็คุยกันไปได้เล่าเรื่องต่างๆไปได้หรือถ้าเราเหนื่อยเราก็เดินคุยกันไปได้เราพอรู้สึกว่ามีความสุขมีความสงบอยู่ในนั้นจากที่พอรู้สึกว่าเราไม่ชอบกิจกรรมเคลื่อนไหวแต่ว่าการวิ่งมันคือการพักผ่อนของพลอยในตอนนั้นตอนที่เราเริ่มวิ่งแต่ถ้าถามถึงตอนนี้พลอยไม่ได้วิ่งละตอนนี้วิ่งไม่ไหวแล้วอาจจะต้องกลับมาเริ่มจากการเดินก่อนนะคะ
พลอยครับ งานปัจจุบันของพลอยมีอะไรบ้างครับ ช่วงนี้ครับ
ตอนนี้พลอยมีทำพอดแคสต์อยู่ที่ Thai พี บี เอส Podcast ค่ะชื่อว่ารายการเพื่อนสนิทเป็นรายการที่เล่าถึงงานต่างๆเรื่องราวต่างๆการท่องเที่ยวการเดินทางหรือว่าแนวคิดต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนพิการนี่ค่ะในหลายๆแง่มุมเป็นเรื่องของการลงทุนการทำธุรกิจการไปเที่ยวหรือการออกแบบสภาพแวดล้อมให้มันเอื้อกับคนพิการเพิ่มขึ้นค่ะอีกส่วนหนึ่งที่พลอยกำลังทำอยู่ในตอนนี้ก็คืองานจิตวิทยาการปรึกษาเนื่องจากว่าพลอยก็เรียนจบมาทางสาขานี้จิตวิทยาการปรึกษาตอนนี้ก็ทำงานเป็นนักจิตวิทยาอยู่ในโครงการต่างๆค่ะ
ครับ น้องพลอยครับ เราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อยากให้น้องพลอยนะครับ ได้ฝากแง่คิด หรือว่าแนวทางการใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุข ให้สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างทุกวันนี้นะครับ
ถ้าเป็นสำหรับพลอยเองอะพลอยคิดว่ามันคือการยอมรับความทุกข์ให้ได้ก่อนนะคะ
ครับ
คือเราคิดว่าชีวิตที่มีความสุขก็คือต้องไม่มีความทุกข์เลยแต่พลอยว่ามันเป็นไปไม่ได้ในชีวิตของมนุษย์ยังไงมันก็จะต้องมีความผิดหวัง มีการผิดพลาด
ครับ
มีการสูญเสีย มีการแยกจากคนที่เรารักสิ่งที่เราชอบมันมีหลายๆอย่างมีการเจ็บป่วยแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่ทุกข์ เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะมีความสุขได้เพราะว่าเราต้องยอมรับกับความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านเข้ามาว่ามันก็คือส่วนหนึ่งของชีวิตแล้วถ้าเรายอมรับมันได้แล้วเราก็จะมีความสุขเท่าที่ชีวิตมันเอื้อให้เรามีความสุขได้อะค่ะ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากแขกของเรานะครับ น้องพลอยสโรชามาพูดคุยกับพวกเรานะครับ น้องพลอยเติบโตมากับครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่เข้าใจ เติบโตมาด้วยตนเอง เติบโตจากการเรียนรู้ เติบโตจากการพัฒนา เติบโตจากการอยากลอง อยากเล่น อยากทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเอง ไม่ได้คิดว่าความพิการสร้างความยากลำบากหรือเป็นอุปสรรคในการดำรงชีวิตแต่อย่างไรนะครับ แล้วก็มองว่าเป็นเด็กที่ปรับตัวได้ตลอดเวลา มีผลงานเยอะแยะมากมาย แล้วก็เป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จในวงกว้างและในสังคมนะครับ มีทัศนคติแง่บวกเกี่ยวกับการดำรงชีวิต และการเข้าใจความทุกข์ความสุขตามแนวทางของรายการของเราที่อยากจะให้ทุกคนมองชีวิตผ่านมุมมองของบุคคลต้นแบบว่าความสุขความทุกข์การพัฒนาตัวเอง มันคือวิถีทางของการต่อสู้ร่วมกัน และนี่ก็คือเส้นทางของการสู้ด้วยใจไปด้วยกัน ขอบคุณมากๆครับน้องพลอย
ขอบคุณค่ะ
นะ นะครับผมและในโอกาสนี้นะครับทางรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันของเรานะครับต้องขอขอบพระคุณคุณสโรชากิตติสิริพันธ์หรือว่าน้องพลอยเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้เสียสละเวลามาให้สัมภาษณ์และก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในรายการของเราวันนี้นะครับขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับช่วงถัดไปของรายการนะครับเป็นการนำข่าวสารเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าในยุคปัจจุบันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับคนพิการบ้างนะครับ
ช่วง บอกข่าวเล่าเรื่อง กับข่าวสารที่น่าสนใจของคนพิการในยุคปัจจุบัน
คุณฟังครับวันนี้นะครับรายการของเราได้หยิบยกเรื่องราวของการจัดอบรมผู้ปกครองและอาสาสมัครในการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการทางสติปัญญาในชุมชนมาเล่าสู่กันฟังนะครับโดยนายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะครับเป็นประธานในการเปิดการอบรมผู้ปกครองและอาสาสมัครในการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการทางสติปัญญาในชุมชนโดยมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดขึ้นเพื่อให้ชุมชนได้เห็นความสำคัญของปัญหาผู้พิการและมีส่วนช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้คำแนะนำผู้ปกครองในการเลี้ยงดูอย่างถูกวิธีนะครับเพื่อให้คนพิการทางสติปัญญาได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพเบื้องต้นรวมทั้งเตรียมความพร้อมในการที่จะเข้ารับการฟื้นฟูทางการศึกษาสามารถช่วยเหลือตนเองได้ในชีวิตประจำวันนะครับนางทัศนี ณ สงขลาประธานสงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนภาคใต้จังหวัดสงขลานะครับได้พูดถึงเรื่องของปัญหาภาวะบกพร่องทางสติปัญญาเป็นปัญหาหนึ่งในสังคมในการพัฒนาทรัพยากรบุคคลและมีแนวโน้มจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นในอนาคตนะครับเพราะมีปัจจัยหลายๆอย่างที่เอื้อต่อภาวะบกพร่องทางสติปัญญาเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะก่อให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาอีกมากมายนะครับเพราะผู้บกพร่องทางสติปัญญาจะถูกชักจูงให้กระทำความผิดได้ง่ายนะครับอย่างเช่นปัญหาอาชญากรรมปัญหาถูกล่อลวงทางเพศปัญหายาเสพติดนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มบุคคลที่มีเชาวน์ปัญญาต่ำและปัญหาที่เห็นได้ชัดเจนจากภาวะบกพร่องทางสติปัญญาก็คือสุขภาพจิตภายในครอบครัวรู้สึกหดหู่สิ้นหวังในการดูแลบุตรผู้พิการซึ่งจะเป็นผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสุขภาพจิตของคนในครอบครัวชุมชนสังคมและประเทศชาติโดยส่วนรวมนะครับดังนั้นเพื่อให้การดำเนินงานช่วยเหลือคนพิการทางสติปัญญา เป็นไปอย่างถูกต้องและต่อเนื่อง ตั้งแต่แรกเริ่มเพื่อให้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิต มูลนิธิจึงอบรมให้ความรู้ในการดูแลคนพิการทางสติปัญญา และได้พิจารณาเห็นว่าอำเภอเมืองจังหวัดยะลามีจำนวนคนพิการทางสติปัญญาจำนวน สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คน ซึ่งถือว่ามีอัตราค่อนข้างสูง จึงได้กำหนดจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการทางสติปัญญาในชุมชนขึ้น ซึ่งการอบรมครั้งนี้นะครับ จะใช้เวลาในการอบรม สอง วันนะครับ ก็คือวันที่ แปด และวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งผู้เข้ารับการอบรมจะประกอบไปด้วย อาสาสมัคร ผู้นำชุมชน พ่อแม่ผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญา และบุคลากรที่เกี่ยวข้องอีกจำนวน สี่สิบถึงห้าสิบ คนนะครับ ซึ่งในโอกาสนี้นะครับ คณะกรรมการบริหารมูลนิธิ พร้อมด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดยะลา พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดยะลา และสาธารณสุขอำเภอเมืองยะลา ได้ออกเยี่ยมครอบครัวคนพิการทางสติปัญญา พร้อมมอบถุงยังชีพ และให้คำปรึกษาแนะนำ ตลอดจนพิจารณาให้การช่วยเหลือเฉพาะหน้าอีกด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่มาของข่าวนะครับ สำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ ครั้งหน้านะครับ รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันของเรา จะนำคุณผู้ฟังทุกท่านไปฟังเรื่องราวของบุคคลท่านใด รอติดตามรับฟังได้ในรายการของเรานะครับ สำหรับวันนี้รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกัน ได้หมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ใหม่ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ